BEDTIME Story สวัสดีครับ สมคิด พุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง สุดโหด ฉายา คิด เดอะริปเปอร์ เรียกว่าเป็นการก่อเหตุสุดสะเทือนขวัญ ทำให้คนไทยเรารู้สึกไม่สบายใจ สำหรับสมคิดพุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง ที่มีฉายา คิด เดอะริปเปอร์ ที่ก่อเหตุฆาตกรรม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงแม้ว่าจะถูกจับเข้าคุกแล้ว เขาก็ยังก่อเหตุอีก ก่อนที่จะไปรับฟัง รบกวนกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ประวัติ สมคิดพุ่มพวง สมคิดพุ่มพวง ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช อาศัยอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยงที่อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นิสัยเป็นคนเงียบขรึม พูดน้อย และชอบลักเล็กขโมยน้อย ตั้งแต่เด็กๆ เขาขโมยจักรยานของคุณครู จนถูกไล่ออกจากโรงเรียน จากเด็กนิสัยขี้ขโมย สู่ฆาตกรต่อเนื่อง เรียกว่าเขามีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยมาตั้งแต่เด็ก เมื่อโตเขาก็ยิ่งขโมยหนักขึ้น ขโมยของคนในครอบครัว ตลอดจนเพื่อนและเพื่อนบ้าน จนถูกทางบ้านไล่ออกจากบ้าน จนเขาเข้าสู่สายมืดอย่างสุดโต่ง จนกลายเป็นคิด เดอะริปเปอร์ ฆาตกรต่อเนื่อง ก่อเหตุซ้ำๆ จนสร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมไทย คดีสะเทือนขวัญที่สมคิดพุ่มพวงเคยก่อเหตุ คดีที่หนึ่ง ก่อเหตุวันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าสี่แปด เหยื่อคือ นางสาว วรุณี พิมพบุตร นักร้องคาเฟ่ ตายในสภาพถูกมัดและกดน้ำ เสียชีวิตในห้องพักโรงแรมในตำบลมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โดยเหยื่อถูกปล้นทรัพย์สินไปเกลี้ยง คดีที่สอง ก่อเหตุวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าสี่แปด เหยื่อคือ นางสาวผ่องพรรณ ทรัพย์ชัย หมอนวดแผนโบราณ ตายคาโรงแรมในตำบลสวนดอก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งนายสมคิดบีบคอจนตายคามือ คดีที่สาม ก่อเหตุวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าสี่แปด เหยื่อคือ นางพัชรี อมตะนิรันดร์ นักร้องคาเฟ่ รัดคอด้วยสายไฟ ตายในห้องพักโรงแรมชื่อดัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง คดีที่สี่ ก่อเหตุ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าสี่แปด เหยื่อคือ นางสาว พรตะวัน ปังคบุตร หมอนวดสาว กดน้ำตายที่โรงแรมใน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรราชธานี คดีที่ห้า ก่อเหตุในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศ สองห้าสี่แปด เหยื่อคือ นางสาวสมปอง พิมพรพิพรม หมอนวดแผนโบราณ ถูกลวงเข้าพักในแมนชั่นแห่งหนึ่ง ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อร่วมหลับนอนก่อนบีบคอจนขาดใจตาย แล้วปลดทรัพย์สินหลบหนีไป ก่อนที่นายสมคิดจะจนมุมและถูกจับกุมในที่สุด คดีที่หก หลังที่เขาพ้นโทษออกมา ก่อนก่อเหตุวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสอง เหยื่อคือ นางสาว รัศมี มุลิจันทร์ แม่บ้านโรงแรม ลำคอถูกพันด้วยเทปใส ข้อเท้าถูกมัดด้วยสายชาร์จแบตเตอรี่มือถือ โดยเอาผ้าห่มมาห่อศพของนางรัศมีไว้ และซ่อนศพไว้ระหว่างที่นอนสามฟุตสองอัน แล้วเอาที่นอนหกฟุตมาวางทับอีก ที่จังหวัดขอนแก่น สาเหตุที่เขาพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ อธิการบดีกรมราชทัณฑ์ได้ชี้แจงว่า กรณีนายสมคิดขณะถูกควบคุมตัวในเรือนจำ นายสมคิดเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีเรียบร้อย จนได้เป็นนักโทษชั้นเยี่ยม และได้รับการลดโทษลงมาเรื่อยๆ จนพ้นโทษออกมา โดยกรมราชทัณฑ์จะทบทวนกระบวนการกลั่นกรอง เพื่อลดหย่อนผ่อนโทษ และพร้อมให้เบาะแสข้อมูลกับตำรวจเพื่อจับกุมตัวนายสมคิดมาดำเนินคดีต่อไป คิดเดอะริปเปอร์ ฉายาคิดเดอะริปเปอร์นั้นได้มาจากที่เขามีพฤติกรรมคล้ายกับฆาตกรต่อเนื่องในตำนานประเทศอังกฤษที่โด่งดังเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีก่อน ชื่อแจ็คเดอะริปเปอร์ ที่สังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม โดยเหยื่อส่วนใหญ่นั้นจะเป็นหญิงขายบริการ โดยในปัจจุบันยังไม่มีใครรู้ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นใคร ศาลสั่งประหารคิดเดอะริปเปอร์